หมอแนะสนับสนุนโดยออทิซิน สมุนไพรลดน้ำหนักปลอดภัยไม่โยโย่
คุณหมอคะครีมบำรุงผิวที่อวดอ้างสรรพคุณว่าสามารถเติมเต็มร่องริ้วรอยให้ตื้นขึ้น สามารถทำได้จริงหรือเปล่าคะ
ริ้วรอยบนใบหน้าเนี่ยจริงๆแล้วมีหลายแบบสำหรับริ้วตื้นๆที่เกิดเวลาที่ผิวแห้งเนี่ยค่ะการใช้ครีมเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นเนี่ยสามารถช่วยลดรอยแบบนั้นได้ก็ยังมีครีมบางประเภทที่เหมือนกับช่วยพรางรูขุมขนหรือว่าร่องตื้นๆได้ซึ่งมักเป็นส่วนผสมในเครื่องสำอางหรือว่ารองพื้นต่างๆนะคะครีมแบบนี้เนี่ยสามารถช่วยพรางริ้วรอยได้ชั่วคราวแต่พอล้างออก ผลดังกล่าวนั้นก็จะหายไปนะคะส่วนการรักษาริ้วรอย ที่ลึกขึ้นมาอย่างเช่นริ้วหน้าผากนะคะหว่างคิ้วหรือว่าริ้วหางตาที่เกิดเวลายิ้มหรือที่มักเรียกกันว่าตีนกาเนี่ยค่ะจำเป็นต้องใช้ botox ในการรักษาเพื่อที่จะลดการเกร็งของกล้ามเนื้อในบางจุดเท่านั้นและส่วนริ้วรอยที่เกิดเวลาที่อายุมากขึ้นอย่างเช่นร่องแก้มนะคะร่องมุมปากหรือที่เรียกว่าร่องน้ำหมากเนี่ยรอยพวกนี้จำเป็นต้องใช้ฟิลเลอร์หรือสารเติมเต็มดังนั้นครีมนะคะสามารถช่วยลดหรือว่าช่วยพรางได้เฉพาะร่องตื้นๆเท่านั้นสำหรับร่องที่ลึกเนี่ยก็ยังจำเป็นที่จะต้องใช้ botox หรือว่าฟิลเลอร์ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการฉีด botox หรือฟิลเลอร์เนี่ยนะคะก็จำเป็นจะต้องปรึกษาและทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นค่ะ